สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่า หลังดาวเสาร์ย้ายวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ จะส่งผลกับคุณอย่างไรนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้จะส่งผลกับคุณอย่างไรนะคะ คลิปนี้จะเป็นของคนที่เกิด วันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่กดติดตามนะคะนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่หมอนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง หวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลังดาวเสาร์ย้ายนี้วันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะส่งผลต่อคุณอย่างไรนะคะ การงานนะคะ การเงิน ความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการงานกันก่อนนะคะ การงานนะคะ สองดาบ การเงินนะคะ ดีมากเลยนะคะ The Empress นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก หกเหรียญนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภ The Devil นะคะ เรามาดูการงานกันนะคะ การงานไพ่สองดาบนะคะ ขอไพ่ขยายนะคะ สี่เหรียญนะคะ บางคนบางท่านรอคอยงานนะคะ รอคอยงานใหม่นะคะ อยากที่ คุณอยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงานนะคะ อยากไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ไหมนะคะ The World เห็นไหมคะ คุณ คุณจะได้ ไปทำงานที่ใหม่นะคะ ที่เดิมคุณอาจจะเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าการเงินอาจจะยังไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คุณอยากเปลี่ยนงานนะคะ แล้วคุณจะได้เปลี่ยนนะคะ สี่ถ้วย แต่ว่าที่ใหม่ก็อาจจะยังไม่ดี กว่าเก่าสักเท่าไหร่นะคะ มันก็จะทำให้คุณมีความวิตกกังวลเหมือนเดิม หรือไม่ก็คุณถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานคุณก็ยังวิตกกังวลอยู่ว่าคุณจะทำได้ดีไหม ทำงานใหม่ได้ดีไหมนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ความพูนสุขนะคะ มีให้แก่คุณนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะ ว้าว ราชาเหรียญ อัศวินเหรียญ การเงินของคุณดีมากๆนะคะ มากๆเลยนะคะ ชาว ราศี เอ้ย ชาววันพฤหัสนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่รอคอยเงินจากทางไกลคุณก็จะได้นะคะ คนที่เฝ้ารอคอยเงินจาก แหล่งอื่นที่อื่นนะคะ จากทางไกลนะคะ คุณจะได้ คุณอาจจะได้เงินมาจาก คนต่างที่อยู่ต่างประเทศส่งเงินมาให้กับคุณก็ได้นะคะ การเงินดีมากเลยนะคะ The Empress ให้ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีนะคะ มีความสุขทุกอย่างทั้ง ทั้งกายทั้งใจนะคะ เงิน ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะคะ ราชาเหรียญนะคะ ราชินีพระราชานะคะ อัศวินนะคะ คือมาเต็มนะคะ หลังดาวเสาร์ย้ายนี้คุณ การเงินของคุณมาเต็มจัดเต็มเลยนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ สำหรับคนที่รอคอยเงินจากทางไกลคุณก็จะได้คุณก็จะสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะคะ ไพ่หกเหรียญคุณจะได้รับความรักนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ขยายนะคะ ว้าว ความรักก็ดีนะคะ สี่ไม้เท้า คุณจะได้รับความมั่นคงนะคะ มีรักที่มั่นคงนะคะ มีความโรแมนติกให้แก่กันนะคะ ใน หลังดาวเสาร์ย้ายนี้นะคะ พวกคุณก็จะ เรียนรู้กันไปนะคะ บางคนบางท่านที่เป็นคนโสด คุณก็จะได้เจอคนถูกใจได้เรียนรู้กันไปนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นความรักที่มั่นคงมากเลยนะคะ ชาว วันพฤหัสนะคะ มีความรักให้แก่กันนะคะ ต่างคนต่างมอบความรักให้แก่กันนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ The Devil นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ สีเทานะคะ เรื่องของหวยนะคะ เดี๋ยวใน เดี๋ยวเราดูไพ่ขยายกันนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ เรื่องของการพนันนะคะ The Devil ขึ้นมานะคะ คุณจะมีโชคลาภแต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ถ้าระดับพระราชาขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้เป็น เป็นก้อนเป็นใหญ่ๆนะคะ The Sun มาอีกแล้วนะคะ คุณก็มีโชคลาภนะคะ แต่ว่าอาจจะยังได้ไม่เยอะนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ยังไงขอให้ชาว วันพฤหัสนะคะ จะพูดราศีอีกแล้ว นะคะ สมหวังในทุกเรื่องนะคะ การเงินการงานความรักขอให้ดีหมดทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าคุณเด่นมากในเรื่องของการเงินนะคะ ยังไงขอทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ